มาดูกันที่อำเภอสูงเนินนะคะ จังหวัดนครราชสีมาได้มีการจัดแถลงข่าวประเพณีกินข่าวค่ำของดีเมืองสูงเนิน ประจำปี 2567 แสงสีเสียงสุดอลังการค่ะ ที่บริเวณปราสาทเมืองแขกนะคะ บ้านกกอกตำบลโคราชอำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา นายเดชฤทธิ์ฉายค่ะนายอำเภอสูงเนินพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนในพื้นที่ ได้แถลงข่าวเตรียมจัดงานประเพณีกินข่าวค่ำของดีเมืองสูงเนินประจำปี 2567 เนรมิตพื้นที่ปราสาทเมืองแขก ย้อนบรรยากาศยุครุ่งเรืองของอาณาจักรทวาราวดี กินข่าวค่ำตามรอยรากเหง้าเมืองโคราชข้ามมิติสู่ดินแดนเมืองเก่ารากเหง้าแห่งเมือง ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ก็ได้จัดให้มีการบวงสรวงและแถลงข่าว การจัดงานอย่างเป็นทางการขึ้น บริเวณปราสาทเมืองแขกอำเภอสูงเนินค่ะ เพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยว ให้ได้ทราบว่าในปีนี้ทุกหน่วยงานที่มีส่วนร่วมในการจัดงาน มีความพร้อมอย่างยิ่งที่จะร่วมเป็นหนึ่งในการฟื้นฟูอัตลักษณ์เพื่อประชาสัมพันธ์ถึงมรดกทางวัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่นที่ดีงาม สืบสานศิลปวัฒนธรรมย้อนยุค ซึ่งกิจกรรมภายในงานก็ประกอบไปด้วยการแสดงจินตภาพประกอบแสงสีเสียง สีจนาสัปุระ การจำหน่ายสินค้าโอท็อปและการแสดงนิทรรศการของหน่วยงานราชการ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมไปถึงภาคเอกชน รวมถึงมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวนะคะที่จะมาเยี่ยมชมภายในงานในครั้งนี้ ซึ่งก็จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 8-10 มีนาคมนี้ค่ะ